นี้ทางข้ามเรือไปที่วัด
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะนี่
ไปวัดดอนธาตุนะฝั่งกะนู้น
แต่กนุษ
ฝั่งกะนู้น
คือคือต้องไปยังไงโอ้ต้องต้องลงเรือโอ้ยไม่เคยมาเลยนี่โอ้โอ้ต้องขึ้นเรือข้ามไปโอ้อเม Amazing มากเลยเอาเอาแล้วสมัยก่อนนี้ท่านท่านข้ามไปยังไงอะพระว่ายน้ำข้ามไปบ่ <laughs> เอ้ามือมือกล้องไม่ไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราก็ขึ้นเรือมาแล้วตอนนี้
ข้ามข้ามไปวัดค่ะ ข้ามน้ำไปวัด เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ครบหรือยัง ครบหรือยัง ครอบครัวสายบุญมีคนชมด้วยว่าโอ้ดีจังเลย ครอบครัวสายบุญว่างั้น เสื้อสวย
ทางหน้าทางนั้นหัวทางหน้าเขาจะนึกว่าทางไหน
<laughs> หมุนแล้วอืมกำลังข้ามไปฝั่งโน้น
จะเจ๊หอดฟังเหรอวันนี้
หอดเร็วเนาะสิบห้านาที
อย่าฝ่าลงนะ
เทียบกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ เกยตื่นเลยเนาะ
วานเกยตื้น
เกยตื้นเลยตัวเอง อืม เม็ดอีหยังนั่นอุ้ยอาหารปลา
ปลากระเดิด
พูดปลาอะไรที่
เออนั่นไง
เอาขึ้นไปไหววะ
อยากใส่รถอยู่นั่นแล้ว
อ๋อ
ปฏิบัติธรรม
รำลึกถึงหลวงปู่
ค่ะ
แม่นแม่น
บ่ค่ะแม่เขาเลยไม่ไม่
คือมันสั่นเว้ย
ไปก็ได้ค่ะกล้าทำจริง
เอาเลยเอาพี่ แซ่บกว่าในที่นะ